ได้ยินเสียงอ้อมแล้วครับใช่หัวใช่หัว โอ้โจ้โจ้ไอ้ยามันตัวตีมารบกวนตีกับผม ช่วยจักเดียวโอ้ยเก่งแรงจังดูผมปั้น เลยตับเลือดแล้วทีนี้
เตะครับเตะเตะเตะ
โอ้เร็ว เตะเดี๋ยวมันจะจังว่ำเลย เร็วโอ้เร็วเร็วเอ้ยโจ้โจ้มานี่กัน ไอ้ยาช่วยแก้ช่วยช่วยนู้นต้นช่วยนู้นตัวแก้ตีนะ
ได้ครับได้ครับ
แกอะไรไม่เลย โอ้ปั้นจริงตอนนี้แรงกัดเพ่เนาะ
โตโตยืนทำไรอยู่มาจ้า
มาคุยลูกกี้
โอ้เร็วโตโตโต
มาจากมาแล้วจะได้ยา วันนี้เรามาแกงกันที่ไอ้นั่นปันลุงนะครับป่ายอม นี่แกงกัววัวต้มลมนะปลานี่เนาะพวกแกงปลานี่เพ่เนาะปันลุงเนาะโอ้ใจอย่างไรใจอันเนาะ
มันเราได้มา
ผมจูราใจอย่างแต่ปักของวัว แต่บ้านผมก็แกงกับปลาเนี่ยแต่ไม่ต้มลมแต่วัวกับวัวเนี่ยลักไปจากฟันลุงเป้ เอ้ย อันป้าแล้วโอเคเดี๋ยวผมไปนั่งกลาง
เดี๋ยวเลยพี่น้อง
มัน มากลั้นหนูตามจิบเลือเมื่อวานนี้
หลังที่หลังกันจะมาการกำหนดตรงที่
ยังคอยดวงใจกับสิ่งที่ทำ ที่เวลา เวลาจากกัน นั้น เข็มนาฬิกา ไม่
เออ
โอ้ข้าววัยรุ่น
กับ ว่าก้าไปรุ่นเกือก้าโอนกับผม
อ๋อ
กับผม <laughs> แต่ว่าก้าแกมันติดควันแล้วล่อง
จิบเป็ดลงนะ
จะเป็นลงจะเป็นลงจะเป็นลง
จิบเป็ดลง
อาริกาโน่กับผม <laughs> เออ
สำเร็จสุขการนะครับอีกหลากหลายฐานเลยนะครับ
มัน ต้องไปเนี้ย
เออ
หัวตั้งตามที่ทิพลูอยู่ดู
มาฟังเพลง
บอกกินเลย
อากาศหนาวเย็นข้างทุนไปมากมายแต่ไม่ได้อะไรกลับมา
ว้าย โรน วินไม้เกลือ
วินแดงเงือก
เสียน้ำตา
<laughs> ได้เงือกกันแล้ว
เสียใจ เดิน ดมความผิดหวังรั้งไว้
โอ้ย ได้เร็วนี่
ว้าได้เงือกแล้วมัน เจิบเลยกันจัดเจิบเลย
ไป
จัดเอา มาแต่กับเสร็จแล้ว สุดยอด
บ้าน